สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุผู้สุคนค่ะ ทักทายกันขอบคุณเด้อค่ะ มาซอยเบิงซอยแชร์ กดไลค์กดแชร์เป็นแฮงใจ โดยเฉพาะทางเพจเนาะ โพสต์หยังขึ้นมาพี่น้องก็มาเป็นแฮงใจ เป็นไผอยู่ไสแน่ก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณพิเศษ เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ คลิปนี้มาคุยกันเรื่องหนัง หนังเรื่องแรก ภาพยนตร์เรื่องแรก ที่สร้างโดยหมอลำคือว่าเนาะ หนุ่มโจ บอสโจ ยมนินทร์แห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุ่มทุนสร้างกว่า สิบ ล้าน สร้างหนังเรื่องคายอ้อพี่น้อง ฟังแต่ชื่อหนังก็ขนลุกว่าซั่นเนาะ เพิ่นปักหมุดไว้เลยตัวนี้พี่น้องค่ะ เพิ่นปักหมุดไว้เลย เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังพอดีไปตลาด มี เอฟ ซี สาวน้ำยืนนี่แหละนะคะ เพิ่นติดตามมาตั้งแต่สาวน้ำยืนจัดรายการพุ่น บัดตาเพิ่นก็ติดตามไปเบิ่งสาวน้ำยืนถ่ายคลิปเกษตร แล้วก็อยู่ดีๆ เห็นสาวน้ำยืนไปตามวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปตามอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เพิ่นก็ตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งอยู่คือกันว่าซั่นเนาะ อืม เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังพี่น้อง แต่ว่าอ่าน อ่านเรื่องบอสโจเพิ่นปักหมุดไว้ก่อนเนาะ สำหรับหนังเรื่องคายอ้อนะคะ นี่ บอสโจถึงขั้นปักหมุดไว้แบบนี้นะคะ พี่น้องคะ ในเรื่องราวเกี่ยวกับคายอ้อ บอสโจว่าขนลุกกับสิ่งลี้ลับ กับสิ่งที่มองไม่เห็น แฮชแท็ก คายอ้อ กับภาพยนตร์เรื่องแรกของวงการหมอลำ ที่ตีแผ่เกี่ยวกับความเชื่อ ศักดิ์สิทธิ์ ศรัทธา ครูบาอาจารย์ ฉายทั่วประเทศเร็วๆนี้ อืม เป็นภาพ เป็น เป็นคลิปเนาะ เป็นคลิป อ่า สั้นๆ ให้เฮาได้เบิ่งกัน บ่ลืมความครู อ่า บ่ลบหลู่วิชา เพิ่นว่าเนาะ ย่อใส่เกศเกล้า เพิ่นว่า นะคะ นี่ล่ะนะคะ เหลื่อมล้ำ เบิ่งแยงว่าซั่น ความเชื่อ ศักดิ์ ศักดิ์สิทธิ์ศรัทธาครูบาอาจารย์เพิ่นว่านะคะ ก็นี่ล่ะพี่น้องเพิ่นกำลังโปรโมทเรื่องนี้อยู่ ซึ่งเพิ่นทุ่มทุนสร้างกว่า สิบ ล้านเลยทีเดียว แล้วก็จะมีมื้อบวงสรวงเนี่ยวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ ที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ คนในวงการหมอร้องหมอลำ คนฮู้จักฮักแพง เพิ่นก็จะมาร่วมงานผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าคนในวงการหมอร้องหมอลำ ผู้มีชื่อเสียงมากมายก็จะมาร่วมงานบวงสรวง ยูทูบเบอร์อ่ายูทูบเบอร์ดังๆผู้ติดตามเป็นล้านๆหลายๆล้าน ก็จะมาติดก็จะมา ร่วมในงานบวงสรวงเทื่อนี้ นะคะในส่วนของนักข่าวในส่วนของพิธีกรในส่วนของยูทูบเบอร์อื่นๆ ก็เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะจะมาร่วมงาน และที่สำคัญพี่น้องค่ะหนังเรื่องนี้บ่ทันได้บวงสรวงซ้ำมีคนเหมารอบหนังหรือว่าซื้อตั๋วล่วงหน้าอืม ไว้ให้ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเบิ่งจังซี่เนาะ คือมีผู้เหมารอบเหมารอบหนัง เว้าอีหลีเนี่ยสาวน้ำยืนนับๆเบิ่งนะ มูลค่า ร่วมหนึ่งล้านแล้วเด้พี่น้อง เป็นล้านแล้วเด้ค่ะหนังบ่ทันได้บวงสรวงบ่ทันได้ เปิดกล้อง อ่าสร้างเลยพี่น้อง แค่เพิ่นเว้าออกมาด้วยความเชื่อ อันนี้ก็เว้าได้คือกันพี่น้องว่าด้วยความเชื่อด้วยความศรัทธา มีผู้เหมา รอบหนัง เหมารอบเบิ่งหนังเนี่ย สาวน้ำยืนนับนับเบิ่งเท่าที่เพิ่นโพสต์ขึ้นมาเนาะ ร่วมหนึ่งล้านแล้วนะ คือเหมือนขายพรีออเดอร์เลยพี่น้องเหมือนเขาขายออนไลน์เนี่ยขายสินค้าเนี่ยเพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้นะคะจึงมีแนวโน้มเนาะที่หลายคนเว้าว่าน่าจะทะลุห้าร้อยล้านเพิ่นว่า ถ้าทะลุห้าร้อยล้านพี่น้องเห็นบ่ขนาดพ่อกานต์ชัยน่ะบอกว่า สิบวชสามมื้อเลยว่าซั่นเนาะ อันพระเอกฮอตดี้เกทับพี่น้องสิบวชเก้ามื้อแต่สาวน้ำยืนกำลังแนมอยู่ว่าถ้าแม่นพระเอกในวง อันพากันสิบวชแบบนี้สงสัยแล้วเด้อปาตานีเฮ็ดจังไดล่ะไผน้อสิทำการแสดงค่ะในช่วงที่เพิ่นพากันลาบวชบัดนี้ <laughs> เอาสาธุเนาะสาธุแต่จริงๆแล้วบ่แม่นห้าร้อยล้านดอกพี่น้องมันจะเป็นพันล้านพุ่น เพราะว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งเคยเว้าไว้เด้ อีหล่าอุ๋งอิ๋งว่า จะพาพ่อโจจับพันล้านว่าซั่นเนาะฟังยามใดยังขนลุกอยู่เด้พี่น้อง หลาบ่ได้เว้าเล่นเด้ หลาบ่ได้เว้าแต่ปากอืมคำนี้แม่นบ่พี่น้อง มันก็มีแนวโน้ม น่าเชื่อน่าเชื่อขึ้นซุมื้อซุมื้อเป็นตาเชื่อขึ้นซุมื้อคือว่าเนาะอันนี้มีความคิดเห็นส่วนตัวเว้าสู่กันฟังเด้อพี่น้อง สไตล์สาวน้ำยืนเฮ็ดคลิป บ่แม่นข่าวที่แบบเป็นข่าวคักๆเด้อ ให้เข้าใจนะหลายคนมากลุ่มสิฟังข่าวคักๆกับสาวน้ำยืนบ่มีนะคะ สาวน้ำยืนเฮ็ดข่าวหรือว่า ถือว่าเป็นการเล่าสู่กันฟังเว้าสู่กันฟังนี่ล่ะมีหยังก็เว้าสู่กันฟังบัดนี้เว้าย้อนกลับไปในตลาดอืมสาวน้ำยืนไปเลาะตลาด มี เอฟ ซี สาวน้ำยืนไปติดตามตั้งแต่ สาวน้ำยืนจัดรายการวิทยุพุ่นละเพิ่นก็เปิดในตลาดเนาะ ก็หลังๆมาเพิ่นก็มาติดตามสาวน้ำยืนเฮ็ดคลิปลง ช่อง YouTube ทั้งเพจนี่ล่ะ เพิ่นก็เลยถามสาวน้ำยืนว่าสาวน้ำยืนว่าซั่น อันสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเพิ่นสิเฮ็ดหนังผีบ่ว่าซั่น <laughs> ก็เลยว่าบ่แม่นหนังผีบ่แม่นหนังผีหนังเกี่ยวกับหมอลำนี่ล่ะแต่คายอ้อเนี่ยเนาะมีมาแต่ไหนแต่ไรนะคะ มันเกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธาเพิ่นก็โปรโมทมาในเรื่องเกี่ยวกับคายอ้อความเชื่อความศรัทธาครูบาอาจารย์ มันก็เป็นอีหลีเด้พี่น้อง คือแต่กี้เนี่ยสาวน้ำยืนเปิดสำนักงานหมอลำพี่น้องชาวบ้านเฮาอ่าพ่อผู้ใหญ่บ้านพ่อกำนันเนาะในเขตพื้นที่ต่างๆสมัยแต่กี้เพิ่นจ้างหมอลำเพิ่นจะมาสำนักงานบัดแต่มาจ้างหมอลำบ่ว่าจะเป็นหมอลำซิ่งหมอลำกลอนหมอลำหมู่นี่ล่ะหมอลำคณะใหญ่ๆวงใหญ่ๆจังซี่คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยแล้วพ่อผู้ใหญ่บ้านพ่อกำนันหรือว่าอ่าคณะกรรมการหมู่บ้านเพิ่นมาเนี่ยมาแต่ละเทื่อนี่เหมารถมาเป็นคันรถพี่น้องบัดแต่เพิ่นจะถามจังซี่แล้วเรื่องคายอ้อเด้สาวน้ำยืนอืมเรื่องคายอ้อผู้ใดจัดหาเพิ่นว่าสมัยตะกี้เพิ่นจะมีการแบบว่าเตรียมเหล้าน่ะนะเตรียมเหล้าเตรียมแป้งเตรียมหวีคือเจ้าภาพได้จัดหาให้ก็มีแต่หลังๆมาด้วยความสะดวกสบายเนาะหมอลำเพิ่นก็จะเฮ็ดคายอ้อเองเพิ่นแต่งเองเพิ่นจังซี่นะคือต้องมีครูบาอาจารย์น่ะนะพี่น้องเพิ่นก็มีครูเนาะศิษย์มีครูครูบาอาจารย์มีคายอ้อหมอลำทุกวงนี่มีนะเพราะฉะนั้นสมัยตะกี้นี่เพิ่นถามจังซี่อีหลีเด้คายอ้อเด้ผู้ใดเตรียมให้อ่าลางเทื่อเพิ่นก็บอกเพิ่นก็เอาเงินเพิ่มให้นะนะให้ให้หมอลำจัดมาเลิศเด้อว่าซั่นอย่าอย่าอย่าให้ยากไอ้ได้มาแล่นหาตามหาเด้อเพิ่นว่าบ่บ่มีเวลาหาจังซี่นะลางเทื่อเจ้าภาพเพิ่นสิเว้าแบบนี้แล้วเพิ่นก็จะให้เฮาน่ะอ่าเพิ่มเงินไปอาจจะเป็นห้าร้อยเป็นอิหยังคือให้หมอลำไปเตรียมคายอ้อมาเองอะนะจักเพิ่นจะเอาหยังแหน่จังซี่แม่นบ่เอาแป้งเอาหวีเอาเอากระจกเอาอิหยังแบบหลายอย่างเอาเหล้าขาวเหล้าหยังจังซี่นะพี่น้องเพราะฉะนั้นเจ้าภาพเพิ่นก็มักจะบอกว่าอันให้หมอลำเพิ่นเตรียมมาได้บ่คายอ้อจังซี่นะคะก็มันเป็นเรื่องสำคัญอยู่ค่ะเรื่องสำคัญสำคัญคักๆเลยล่ะพี่น้องคะแล้วถ้าผิดคายอ้อเนี่ยก็มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นซึ่งมีอีหลีนะนะพี่น้องคือเฮาเห็นเฮาเคยเฮาเคยเห็นอีหลีจังซี่เนาะเหตุการณ์บางอย่างที่บ่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อจังซี่พี่น้องนี่ล่ะเพิ่นจะถ่ายทอดให้เบิ่งเนาะในหนังเรื่องนี้หมอหนังเรื่อง คายอ้อ หนังเรื่องแรก สิบหก มิถุนายนนี้ เพิ่นจะบวงสรวง เอ้า คุยกันเว้าสู่กันฟังพี่น้อง พี่น้องคิดเห็นเป็นจั่งใดแน่ อืม กับหนังเรื่องนี้ เตรียมตัวเตรียมตนจั่งใดแน่ สิไปเบิ่งหรือว่ามีความคิดเห็นเป็นจั่งใด ลองพิมพ์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอเบิ่งละกันเนาะ ถือว่าเป็นการทักทายกัน ขอบคุณได้หลายเด้อพี่น้องค่ะ กดไลค์กดแชร์ เป็นแรงใจกันต่อไปค่ะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ